สวัสดีครับผม The Ranch นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู ลูกวัวนะครับ เป็นลูกผสม บราหมันแล้วก็ลูกผสมแบงกัสนะครับว่า ระหว่างวัวสองสายพันธุ์เนี่ย ข้อแตกต่างคือ อะไรนะครับทำไมผมถึงเลือกผสมแบงกัสและทำไมผมถึงเลือกผสมบราหมันนะครับผม นี่นะครับผม คือ วัวลูกผสมแบงกัสนะครับจะเป็นตัวสีดำนะครับผม ส่วนลูกผสมบราหมันนะครับจะเป็นตัวสีแดงนะครับผม ส่วนเจ้าตัวสีดำเนี่ยเป็นลูกผสมแบงกัสที่ผมใช้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ชื่อว่าเจ้าเฟลิสคอนสกา 401X นะครับผมอายุ 13 เดือนนะครับผมส่วนเจ้าตัวสีแดงนะครับเป็น ลูกของ SK 581 นะครับผม หรือที่เรารู้จักในนามว่า เจ้าพริกแดงนะครับผมข้อแตกต่าง ระหว่างวัวบราหมันแล้วก็วัวแบงกัสนะครับผม ที่เห็นชัดๆเลยนะครับผม วัวแบงกัสเนี่ยจะมีลำตัวค่อนข้างยาวนะครับผม กระดูกใหญ่นะครับแต่กล้ามเนื้อนะครับผมไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนลูกวัวบราหมันนะครับผมจะมีลำตัวค่อนข้างสั้นนะครับและบรรจุมัดกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเนื้อเยอะนะครับผม ส่วนความสูงนะครับไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าวัวสองตัวนี้นะครับพัฒนามาจาก วัวพื้นเมือง เป็น แม่พื้นเมืองนะครับผม ตัวนี้อายุ 15 เดือนนะครับผมวัวสองตัวนี้นะครับอายุห่างกันที่2 เดือนนะครับผมแต่ ความแตกต่างเนี่ยเริ่มเห็นได้ชัดแล้วนะครับผมว่าระหว่างแบงกัสกับบราหมันนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับผมข้อแตกต่างระหว่างวัว2ตัวนี้นะครับ สำหรับวัวบราหมันเนี่ยลูกผสมบราหมันเนี่ย จะเป็นวัวที่ออกมาแล้วมีเขานะครับไม่ใช่วัวโคหรือว่า วัวที่ไม่มีเขาแต่กำเนิดนะครับส่วน เจ้าวัวแบงกัสเนี่ยจะเป็นวัวที่ ไม่มีเขาตั้งแต่กำเนิดนะครับหรือที่เรียกกันว่าวัวโพนะครับผม นี่นะครับ พอมาอยู่ในร่มเราจะได้เห็นชัดๆนะครับผม ว่าเขามีลำตัวค่อนข้างยาวนะครับผมแต่ว่า กล้ามเนื้อนะครับ จะ ไม่เยอะเท่าลูกผสมบราหมันนะครับผม แล้วนิสัยเนี่ย
Wow.
ทั้งสองพันธุ์เนี่ยจะเป็นวัวที่มีนิสัยค่อนข้างเชื่องนะครับผมเข้าไปจับได้เล่นได้นะครับผม สำหรับลูกวัวแบงกัสเนี่ย จะ เป็นวัวนิสัยค่อนข้างที่จะกินจุนะครับ แล้วก็เวลาที่ผม ล้อมลวดหนามเนี่ยจะ ส่วนมากเขาจะ มุดหรือว่า มุดหรือว่าพังลวดหนามของผมออกไปได้นะครับ ผมไม่เหมือนกับวัวลูกผสมบราหมันนะครับ อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยครับผม คือขังไว้ตรงไหนนะครับเขาก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับผมส่วนมากจะไม่ค่อยดื้อนะฮะไม่ค่อยเลาะลวดหนามนะครับ เป็นวัวที่มีนิสัยค่อนข้างดีนะครับผมให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับผม ไม่เหมือนลูกวัวแบงกัสนะครับที่ มีนิสัยค่อนข้างที่จะกินจุ ลวดหนามเนี่ย เอาเขาไม่อยู่นะครับผม นี่นะครับผม สำหรับที่ผม เลี้ยงวัวแล้วเห็นข้อแตกต่างระหว่างวัวลูกผสมบราหมันแล้วก็ลูกผสมแบงกัสนะครับผม ครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ผมได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่า ยังไม่ดีประการใดนะครับ สามารถติชมหรือว่าคอมเมนต์ เพื่อติชมผมได้นะครับผมเพื่อให้ผม พัฒนา ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ